เมื่อฮันนี่ เมื่อฮันนี่กับลักกี้ เจอรูหนูที่ ขุดไว้ ขุดไว้มานานเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ เพิ่งเจอ เพิ่งเห็น แล้วก็ ดมจนเปียกเวล่ะ ปูนเปียกเวล่ะฮันนี่ดม ลักกี้ หนูเป็นคนเจออะ ฮันนี่ มันหู้หน่อยอะดังกับเขาไม่ได้ ลักกี้หนูเป็นคนเจออะ หนูคือเจอ ถ้าว่าเจอ เฮ้ย <laughs> บอกยังวะ ถ้าหนูเจอช้ากว่านี้อาจจะหู้ใหญ่กว่านี้หนูคือเจอไว้แท้ แต่ว่าข้างในน่าจะเป็นโพรงหมดแล้วล่ะ ฮันนี่ได้ยังวะ ให้ลักกี้เบิ่งน้ำแน่ อุ้ยลักกี้หนูคือน่ารักแท้ อะ อุ้ยน่ารัก หูน่ารักจังเลย ฮันนี่ หนูได้ยังไป